ฤดูหนาวมักทำให้ระดับ PM 2.5 เพิ่มขึ้น ส่งผลให้อากาศมัวและไม่ดีต่อสุขภาพ แต่ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น มาเจาะลึกสาเหตุกันค่ะ 1. เหตุผลทางอุตุนิยมวิทยา การผกผันของอุณหภูมิฤดูหนาวทำให้มีอากาศเย็นกว่า ซึ่งมีความหนาแน่นมากกว่าและหนักกว่าอากาศอุ่น ทำให้เกิดชั้นอากาศเย็นติดอยู่ใกล้พื้นดินกั้นไม่ให้มลพิษกระจายตัวลอยขึ้นไป ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการผกผันของอุณหภูมิ และทำหน้าที่เหมือนฝาปิดที่กั้นอนุภาค PM 2.5 ไว้อยู่ใกล้กับพื้นผิวโลก ปริมาณน้ำฝนที่ลดลง เนื่องจากฝนช่วยชะล้างมลพิษออกไประดับ PM 2.5 จึงจะยังคงสูงอยู่เมื่อไม่มีฝนคอยชะล้างมลพิษ 2. กิจกรรมของมนุษย์ ความร้อนที่เพิ่มขึ้นเมื่ออุณหภูมิลดลง การพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลในการให้ความร้อนก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งรวมถึงการเผาไม้ถ่านหิน และเชื้อเพลิงอื่น ๆ ในบ้านและอุตสาหกรรม ซึ่งทั้งหมดนี้ปล่อย PM 2.5 ออกสู่ชั้นบรรยากาศ การเผาในพื้นที่เกษตรกรรมบางแห่ง เกษตรกรหันไปเผาเศษพืชผลหลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นวิธีที่ประหยัดและรวดเร็วในการเคลียร์พื้นที่ แต่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศในฤดูหนาวอย่างมาก การจุดประทัดและดอกไม้ไฟในช่วงเทศกาลต่างๆ การจุดประทัดและดอกไม้ไฟจะปล่อย PM 2.5 และมลพิษอื่น ๆ จำนวนมหาศาล ส่งผลให้คุณภาพอากาศไปสู่ระดับที่เป็นอันตรายได้ในชั่วขณะหนึ่ง 3. ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ลักษณะทางภูมิศาสตร์บางอย่าง เช่น หุบเขาและแอ่งกระทะ ซึ่งอาจทำให้ปัญหา PM 2.5 รุนแรงขึ้นในช่วงฤดูหนาว เนื่องจากการไหลเวียนของบรรยากาศถูกจำกัดนั่นเอง